มันเห็นแต่ยอดตัวนี้กะ อ๋อ อื้อหือ
อืม นางดิน ขาวๆงามอืม
อือหือ
งัด งัดกระขาดแล้วเนาะ
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
ล้างซะก่อนเนาะ
แมนล่างก่อนจะเอากลับเนาะ
โอ้ยเอาชาติพี่น้องเห็นไม้มันเจี๊ยบ
ป๊า ด โคตรโค หมักโม่หมักแตงพี่น้องเอ้ยเบิ่งในหน่อไม้นั่น เงินขี้ไล่เด้อนี่โคตรงามเลยเด้อนี่
มาฮอดกระจัดเลยครับพี่น้อง
มาคอยเป็นคนขุด ให้คนขุดเนาะ
อืม บ่ต้องเอาหลาย มาฮอดโพแล้วก็เอาเลย
ตัวนี้ขุดกลางกอเลยตัวนี้
อืม ป่าไม้โซนไม้ครับ หน่อแรกแห้งหมานเนาะ
แมน
เอาละลายมานี่
อือ
บ่เต็มซอบบ่เมื่อดอก
อึบ
<laughs> เอางามๆครับ
ทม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  ป้าเฮ้ยแมงนี่แมง ไม่ไผ่ไม่ไร จ้า
ป่าไม้โซนไม้พี่น้อง
อือหือ
เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิพอได้อยู่บ่
อือหือสวยๆเลยจ้าได้สองโหน่ก่อนนี่งามค่ะ
อืม โพด
อ้าแตกสมุสมุอยู่เนาะ
โพดลงไหม
มึงเนี่ย พี่น้องป้าทางกลางของอ๋อสามโหน่สี่โหน่
ลง อ้าวบุ้ย เฮ้ย
เอาให้ได้หมดเด้อ
เออ เออ ทั้งหมดจำนวนห้าเนาะ
ห้า
โอ้เอาลองเบิ่ง
หอมไม่แข็งเด้
มันกำลังขึ้น
เอ้าหอมไม่แข็งเถอะอยู่นี่
ไม่แค่ขับปุ้งตัว
อืม
อืม
โอ้ไม่ต้องเอาอะไรปานนั้น
อืม
อืมพี่น้องหน่อขาวๆหนึ่งหน่อนี่
อืม
สองหน่อ
อืม
สามหน่อ
อ่าพอดีคำ นอหวานแล้วเนี่ย
มาเอาหน่อนี่บัดนี้
อืม
ทมทมอันนี้ สี่หน่อ
นอหวานพี่น้องนอหวาน อืม
ห้าหน่อ
อ่า
อู้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวยๆเลยจ้า
งามครับผม เอาสำนี้เก่าก่อน
เอา
เอาไปก่อน เอาไปต้ม
ต้มจำเจียว
เอาต้มจำเจียว
พี่เด้อมาคุดเอาทางพี่น้ำหนึ่งเด้อนี่ป้าสามสี่หน่อคน
เออ ป้านี่ก็กำลังเกิดพี่น้องเอ้ย ยาวเลยบ่นี่ต่อไปนี่
ป่าใหม่ ป่าใหม่โซนใหม่
เอา โอ้ย
ไม่แตกผักเนาะ
เออกำลังขึ้นมาเต็มหนึ่งมั้งเนี่ย
อือ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลูปลีอยู่นี่ แต่อันนี้นี่ อันนี้ไปอัดถุงไว้ดอกมันหน่อน้อยเนาะ
บอจะเอาไปต้ม
เอาไปต้มกิน เออ ต้มกอกถุงไข่ก็ได้
อันนั้นล่ะค่ะที่ต้มกอกถุงขาย
เออกินน้ำ
ยังมีคนสั่งอยู่หน่อไม้ต้มเขานะเขาว่าเขา
กินแซ่บๆพี่น้อง
เขาต้มหน่อไม้จืดเขาว่า
เบิ่ง อ้างามๆเออ
หน่อเนาะ มันจะหน่อเขียวๆ
อืม อืมเบิ่งเอา อือ
แตกคักเลยว่ะ
โอ้ย นอนหวานพี่น้องเลย อีกสาม
เออเอาหน่อยนะก่อน
มึง
ป้าขาวเลย
ตะปูเขาก่อนเนาะยิบเอา
นี่จ้า
แผนกยิบเนี่ย นี่แผนกขุด
จั๊ว
อือ
จั๊วอือหืออ่อนคัก
อือหืออ่อนๆเลย อือ อือ
ป้า พี่น้อง
เอาถม
ถมไว้ถมไว้
ทั้งสองโน่เลยได้ทั้งสองโน่
สาม
อือ เออโถ ปาโถ อือหือ
อือหือ ได้สามหน่อพี่น้อง
อย่างสวย
เอาหมกมันต้มได้เอาหมกมันต้มได้นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ นี่ได้แล้วสองนี่
โอ้โห
อือหือ ไป มึงนี่พี่น้องมันเหงาใหม่เลยอ้าหน่อขาวเถอะ
มาไทยเออ ฮะ
อือหือ จั๊ว ขาวงาม
โอ้ สุดยอดคุณพี่น้องเลย หวานซ้ำใด เอาเบิ่ง
ป้า โอ้โห พี่น้อง
โพดซะ เอาพอนี้บ่เนี่ย
เอาลึกๆเอาลึกๆ
มันคาไหมนะมันงัดอยู่นี่ เอา
อืม
ถือว่าสวยแล้วล่ะ
พี่น้อง
สุดยอดปุ้ย
สวยมาก
นอนดินทราย นั่งดิน ว่าได้ซ้ำใดบุนี่ พี่น้องเอ้ย สวยครับ น้อง สุดยอดงามเลยหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้ขาวเลยแหละนี่
อืม อืม อ่า
หน่อไม้ นอกกออยู่ขุดง่าย
โน่นั่งดินเลย พี่น้อง อืม
งามครับ
เออ พอได้หมดบ่เจ้าวะแล้วเลยเนาะ
ได้หมด อืม
อืม
จั่ว
เสียม อือ
จั่วอือหือ
เออได้ไปเนี่ย โอ
นี้่
ย เอาอีกเนาะ
เอาเลย
อือ
อืม อีก
อือ เสียมมันสั่น
อืม
เสียมด้ามสั่นโอ้ย
ป้าพี่น้อง
เอางามๆผม
ทมทมทม
เออ เริ่มเลยพี่น้อง อย่างงาม
โอ้ยเห็นหน่อไม้งามกับมีแห้งแล้วพี่น้อง มื้อนี้
สุดยอดเลยเนาะ
แม่น
แล้วเนาะ กำลังเกิด แห้งล้วนๆเลย ไม่อย่างอื่น มองไหนมันเอายากอะได้ช่วยเราเนาะ
อืม
สั่นหรือยาวเวทีแล้วมันเอายากเนาะ มันชุดเอื้อม เสียมกระสั้นเสียมกระคืบหนึ่ง แถมบ่เข้าอีกต่างหาก ได้บ่ อันนี้ปล่อยอันนี้เอาเนี่ย หน่อหวาน
ซ่อมไปน้ำมันจังบ่นั่นจังบ่เกะกะ นี่แน่ หน่อไม้แต่ละหน่อนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ งามเนาะ
อืม
อืมพงชนะ
อืม นั่น
ได้ สวยมาก อืม พี่ลกลึกๆ
เออ
จ้า
เออ
อือหือ พี่น้อง หน่อบักไง
อืม
หาไปซ่อมไป เป็นการไม่เสียเวลาพี่น้อง
นี่บ่ออกเนาะ
แม่น
เก้าเต็มหมดเลย
มันใกล้มันใกล้คนเข้ามาดู
มองนี่นะ
เรียบร้อย นอนนี่ต้องขุด
นั่งดิน
มันเห็นแต่ยอดตัวนี้กะ ป้า อื้อหือ
อืม
นี่นอนนี่ บ่สังเกตบ่ได้เห็นเลยหน่อไม้นี่
นั่งดิน ขาวๆงามอืม
อือหือ
งัด งัดกระขาดแล้วเนาะ
งัดทางงัดทางงัดทางงัด อือหือพี่น้อง มันมาบายดิ
อ่ะ เรื่องผลงานของวันนี้พี่น้อง ล้างซะก่อนเนาะ
แมนล่างก่อนจะเอากาบพี่น้อง
โอ้ยชอบซาพี่น้องเห็นหน่อไม้มันเพียบ
ป้า โคตรโค หมักโม่หมักแตงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่หน่อไม้นั่น เงินขี้ไล่เด้อนี่โคตรงามเลยเด้อนี่
เออ
เดี๋ยวสมุยสิล่างก่อนเด้อจ้าเด้อ
เอา ผลงานของวันนี้พี่น้อง ถือว่าหลายเติบครับผม งามเป็นงามเลย วันนี้มันจะรอบบวบเนาะ
แม่
งาม เออ เบิ่งแต่ละหน่อ บวบของนั้นเลย เอางามๆครับงามๆ นี่นะครับทำการล้างแล้วก็เก็บแล้วก็กลับเลยเนาะ
จ้า
หัวฟูงมูแตง โน่นึงเป็นเครื่องโล่บ่ได้นี่ <laughs> มาเอาแบบคักๆเลยพี่น้องเลยมื้อนี้ สวยสดงดงาม
งามเด้หน่อไม้น่ะ อ้าคายหลายขนาดนี้
อืม งามเนาะ
งามค่ะ
อ่าวันนี้ก็ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับฝนมาล่ะ
ฝนตก
เออถือโอกาสกลับเลยครับมื้อใหม่เจอกันใหม่ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับบ้านครับ
ฝนตกแล้ว